ไหนดูของก่อนดิ
อืมนั่นน่ะของของเท
นี่ก่อนเดี๋ยวมันไม่โฟกัส ตัวดูตัวดู อ่าเนี่ยนะ โอ้โหทุกคนผ่านไหม และที่สำคัญทุกคนนี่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  นี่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 
ดักไว้แปดวันเหลือกี่วันแล้วนี่
นี่นี่นี่ สามสี่วัน แล้วก็น้ำไม่แห้ง
อืม
ตรงนี้ตากล้อง ว่าเพื่อลาวันนี้
เรียบร้อยแล้ว
จัดอะไรอยู่ในวันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวรอตัวโยยทุกคน
ใหญ่ด้วยทุกคน
ว้าวสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
Sorry ass D J.
เฮลสเว
อยู่บนครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดนี่ทุกคน หลังจากที่ได้สองตัวนี้ แหล่งนี้น้องๆจำมันได้ใช่ไหม ว่าข้างบนบังเอียดทำอะไรตั้งไว้
ต้อง ทำ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า
จาก ต้องดูวอร์โกน
ไปบังจ่าเจอมาได้เปล่า
ไม่นี่ดูที่ตึงมันนี่
ไปทุกคน มาดูกันว่าคอมเงียจะมีนัดเราไหมนะ นี่เขาจะเริ่ม ถมในหลาวใช่ไหมตรงนี้มั้งจ่า
อืมพอเราพบแหล่งใหม่ก็เริ่มเริ่มตุ่มมันตี
เขาถม อืม เรียบร้อยหน้านี่มีตรงจากนั้น พอถมปั๊บทีนี้ออดลาวออดลาว
มีจริงมีพี่
พอบางจ่าเริ่มกินจับหมดลาวทุกคน
ลาว
อืม เสียได้ทุกคนเออ ตอนนี้น้ำไม่วิ่งแล้วในร่องนี้นะทุกคน
อืมละเอียด
พังตึงไหม ดำปื้นไหม อ๋อเหรอบางจ่าไม่น่าเรียกบางเกียรมาเลยทุกคน
หลอกบางเอียดละ
เออ พังชื่อไงทุกคนเออ มา มาดูว่าบางเหยียดหรือบางจ่า จะจูหรือจ่าอะไรที่สิบนาทีเอ็ม แบบนี้ทุกคน ทางเชิง เก็บไอ้ตุกเม็กไปก่อน อ่อนนะ ไม่เชิงก็ต้องเชิงให้พี่เออ บางจ่าไม่บางเชิงทีดู พังได้เหรอ ไม่เชื่อ หลอกด้านนี้ซัดให้เดินหลบ
เอาใส่ถุง
เก็บได้เก็บก่อนนะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าพังมั้งจ้ะ เขาเรียกว่าเปลี่ย
เปลี่ยน
นี่ทุกคนได้เมียมาสองตัว เก็บก่อนเพราะว่ามันจะหมดแล้ว
มันจะหมดดูเลย
ใช่ไป
มันจะหมดดูหรอก
เขาจะถมแล้ว
ก็จะถึงนะ
เก็บไว้ก่อน อืมให้ก่อน
เก็บได้เก็บก่อน
พูดสองเมียสอง ไปต่อ พังชึง เออตักเมียได้พื้นไม่เจอผู้ผมจ้ะ อืม ตรงนี้น่ามีวอร์ด ตรงนี้น่ามีวอร์ดช่องอะไรดีๆทุกคน
ต้องดู
จ้วงเลยมึงจ้ะ
ต้องดูดีๆ
เออจ้วงเลย ตัวดับเริ่มร้อนเลยทุกคน พังไหม
ไม่รู้ไม่ดูทีบึ๊บ แมงดาธนา
มันจะไม่ตึงไงพี่
นี่มันเยียด
ดำไหม
ไม่ดำเลยแต่ว่าเมียใหญ่นั่น
นั่นมันเหรอ
อืมนั่นน่ะ
เอ้าเมียสวยเก็บก่อนแล้วทุกคนโอ้สวยจริงตัวนี้เมีย
อืม
นี่คนอืมแม่พัน
อืม ถูกเลย
สวยเลยตัวนี้เนาะ
อืม
อันนี้แล้วผู้มันต้องมีมั้งจ้ะ
ไอ้พวกไปไหนวะ พวกพวกยังกันเดี๋ยว
เออ
ว่ายน้ำลึก
มันต้องเจอมันต้องเจอ
น้ำลึก
พังชื่น ล่อแมวตอนแมว
มา แมว
เล็กเล็กเล็ก ผู้ผู้รอรอรักตัวเหล่าที่
ผู้เท่ๆครับตัวเหรอ
มันเล่นกา เดี๋ยวคุณขอเลเหลี่ยมก่อน เดี๋ยวเมฆก็เชิงขอเลเหลี่ยมก่อน ข้างบนนี้พอน้ำเริ่มแห้งนี้ เมฆไม่แน่ใจว่าปลาจะก่อวดไหมนะ เพราะว่าปลามันจะก่อน้ำใหม่จนมั้ง อือดูก่อน เดี๋ยวเหลี่ยมก่อน ได้มีกี่ที่เหล่านี่หลังนี้พอทำว่า ศูนย์พันเหล่า อือหือ โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนแล้ว
ขับเรียบร้อยแล้ว
อืม
ร้อนแล้วทุกคนเออ
ได้พักยกเหล่าเดียว
อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว
ฟังจริงไหม อุ้ยลูกมัน ขอแบบพ่อพันธุ์ <laughs> มึงจะ พัดหลงเล็บสิเลย ขอแบบพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แบบสวยๆเหมือนกันเนาะ มาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่า ทนหน่อยตัวรับ เสร็จเก็บนี้เดี๋ยวให้พักเครื่องก่อนพอร้อนเอง ทนนิดเลย อย่าเก็บดับก่อนนะ โอ้มึงจ้าเจอแล้ววะทุกคน มัน เอาเลยนะ เอาเลยไม่ท่าเริ่มเจอ
ไม่กล้าครับไม่ต้องกลัว
อืม เนี่ยวอดทุกคน
ไปไปชุมลาว
ไม่รู้ ไม่น่าไปเลย อันหน่อยเลยมอยพอพันแก้มแทนมึงจ้า
ไม่ชุมนะเขียวเอ้ยตู้เอาน้ำมันเลย
แก้มแทนแก้มแทนแก้มแทน
สีน้ำมันเลย
แก้มแทนมึงจ้าอืม
เออแก้มเส้นสีน้ำมันเลย
โอ้โหเอฟซี ดูเป็นไงจะให้ดูนะ แก้มแทนบอกแล้วว่าพ่อพันธุ์มันร้องให้เพ้อแหละ ไหนๆเราก็จะมาเก็บนอนจอ
อืมสีกว่าอมกว่า
อืมทุกคน
โอ้ย
นี่ทุกคน
ของแท้
เลยแก้ม น้องแกเนาะ
อืม
อือหือ
เอาใส่ถุงก่อน
แยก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 
มาแยกเลย
แป๊บนึงทุกคน แยกตรงนี้เอามึงจ่าถือตรงนี้กันนะ นี่จะถือถึงพ่อพันเอง ให้มึงจ่า
มาพอได้พอได้ตัวสวยให้เราเรา
มันมันมันเออ
ถือตัวขี้กากล่ะ
ใช่ใช่มึงจะต้องถือถุงพ่อพัน เพราะบางเหียดเซียนได้ยังไง ปลาวอดเลยมึงจ่านี่เขาเนี่ย
อืม
ฟางเชียงทุกคนนี่ มาเป็นคู่เลยไปสานกันต่อได้เลย
อืมไปทานานไปให้มันหยบนั่นกันได้เลย
อ่า
หยบแข็ง
นี่ทุกคนสุดยอดเลยมาเป็นคู่ ของเทเลยนี่ทุกคนนี่
อืม
นี่และพ่อพันจริง โอ้ย
เก็บรีบเก็บก่อนไหมนี่
โอ้ย เก็บก่อนไม้นี้เดี๋ยวหมดเรา
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์น่าว่า
เขาผมแน่ใช่ไหม
แววแววหมด
เดี๋ยวอะไรก่อนน้ำแกนะ
อืม
โอ้ย
อืม
จ้านี่ไง
อืม
ที่เงียดใส่ถุงเล็กก็เพราะอะไรนี่ทุกคน นี่คนเห็นไหม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่ไป
ปลากัดป่าโอ้โห
ไปกันเลยไปกันต่อ
ของแท้
นี่ตรงนี้ก็เต็มเปี้ย
จริงตรงนี้ไม่เท่าไหร่เด็ดตรงนี้ของแท้ไปกันต่อ
อืม ออกไปสักพักเลย
สุดท้ายมึงเห็นอาพองคนพบนะมึงจ๋าเนาะ
อืมหาไม่ละไปหา
อาพองเหล่าเลย
อืม
หาเลยมึงจ๋าเลย
โอเค
นี่ข้างบนนี้มึงเห็นว่ายังตั้งพีเลยมึงจ๋า ได้เลยเอ้ยโอ้ยลงมาไม่ได้ดู ยาควาก็เล่เดียวก่อนสตอรี่แล้วเนาะ ทุกคน ไกลแล้วทุกคนไกลแล้วมึงจ๋า ไกลแล้วไหนดูของก่อนดิ
อืมนั่นน่ะของของเท
นี่ก่อนเดี๋ยวมันไม่โฟกัส ตัวดูตัวดู อ่านี่นี่
อืม
โอ้โหทุกคนผ่านไหม และที่สำคัญทุกคนนี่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  นี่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 
ดักไว้แปดวันเหลือกี่วันแล้วนี่
นี่นี่นี่ สามสี่วัน แล้วก็น้ำไม่แห้ง
อืม
ตรงนี้คือเราดักไว้ลึกแล้วก็น้ำมัน โอเค
ดังกล่าว
ผ่านกาวไหม
เอาหิ้วขึ้นมาเลยหิ้ว
ผ่านจริง เดี๋ยวให้ลงไปถ่ายข้างล่างมา
หิ้วขึ้นมาเลย
นี่ทุกคน เงียบลงมาทอดเละใส่ให้ได้ก่อน ตอนนี้ของไหม โอ้โหทุกคนโอ้
นี่ว่าเด้อ
โอ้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  โอ้โอ้ทุกคนโอ้ยโอ้ย
นี่ว่าเด้อ
สิมนะเอามีเลย เอฟ ซี นั่นน่ะมึงจ้า
มีเหรอ
นั่นน่ะ บอกเลยอ้าวนวดปลา
มีจริงทุกคนนู้ นู่ปลาเล่นอยู่อือ
นวดปลา นวดปลาหันหน้าปลา
โรยลาวคลิปนี้
ลอยลาวเลยมึงคิดว่า
เออใจยืนใจยืนใจยืน
แต่ยืนเราโอเคจัดไป
บังเอียดนี่
ทุกคน ไหนๆก็มีของแล้วนะ
อืม
ตากล้อง ว่าเพื่อลาวันนี้
เรียบร้อยแล้ว
จัดเลยอยู่ในวันนี้นะเอออันทำดินละ
เออ จะบอกว่าไอ้ดำว่าเขียวปื้นลาวตัวนี้
อันทำดินละบอกแล้วบังเอียดวางของได้ไหวได้
อืม นี่ดักดังไว้ได้หลาน
หลายวันเลยนี่
อืม
เดี๋ยวน้ำดิ
นั่นน่ะปลาโลวัวอยู่จริงนะอืม
มันมันนี่ทุกคน นี่คนนี่คือของแท้เลยนี่คือรอบใหม่นี่เหมือนกันเนาะ นี่ไม่ขอเลยน้ำที่สะอาดก่อนทุกคน หายากลำจ่าน้ำอัด อืมสะอาดจริงทุกคน มา
ได้ของเลยทุกคน
บิสมิลลาห์เลยทุกคนอือหือ
ได้ในป้องเดิมละ
อือหือทุกคนเออ
ปลาโลวัวอยู่นี่
โอ้โหในปลามันจ้ะเอา
โลวัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวรอตัวย่อยทุกคน
ใหญ่ด้วยทุกคนเนาะ
โอ้ของแท้เลย เอฟ ซีเออ
ของเต้เลย
ซอยทุง
เสียเนาะเลยเนาะ ของ
ป้าบ
ป้าขึ้นมาดู
โอ้ตัวอีสานเลยปะจ้า อีสานไหมจ้า
ไม่รู้เละ
ไทยเลยเดียว
เละกัน แต่สีใสเลยนะ
โอเคไม่มีเคยนะทุกคน
ไม่มีใคร
ตั้งหลบไว้ต่อเหมือนกันเนาะ
ดูตัวใหญ่ด้วยทุกคน
เดี๋ยวให้ตัวเอิญมาอยู่ต่อเราโอเคทุกคน นี่เราตั้งหลบไว้นะทุกคน
มัน
ตั้งหลบไว้เดี๋ยวให้ตัวเอิญมาอยู่ต่อเรา
ตัวใหญ่ด้วยอ่า
เงี้ยเชื่อว่าถ้าน้ำไม่แห้งก็มันมาเราแหละ อืม
ตัวตูดมัน
จริงเหรอ ไหนใหญ่แค่ไหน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 โบราณนี่ทั้งหมดนะ
นั่น นั่นตัวตัวล่าสุด
เรานิ้วชี้ได้ทุกคน โอ้ยทุกคนตัวนี้มันก่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ของเทโอ้เอาไว้
เอา
ไปยิบเลยไหมคำเงียดก็ไปยังวะ
เอาไม่ก็ปุ
ไม่ไม่คำเงียดต่อเลยวะกันนั้น
เดี๋ยวสามนาที
มันมันยุ่มตรงนี้นะกินเหล้าทุกคน
นี่เหรอ
มันเงียดก่อนเนี่ยยุ่มแถวนี้ได้ก่อนนะ
เรียบร้อยแล้วถ่ายบางเหยียดแล้ว
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว ฮะ
ถ่ายบางเหยียดแล้ว
เออเอาถ่ายก็ถ่ายไม่ยุ่มเลยเหรอ
อืมไม่ไม่ยุ่ง
มึงจ่าขี้ช่วยตายไอ้เตี๋ย
ถือถุงแล้วก็ถือ
เออเนาะช่างแรงนู้นบอกว่าถือถุงนู้น องผางชื่งลูกมัน
ลูกสาว
ลูกมันทุกคน ผางชื่ง นี่เรายุ่มหัวปลาเลยข้างบนทุกคน โอ้ดู
ขึ้นทุกบ่วงเลยนะ
มันนี่ ในรูนี้อะไรมึงเห็นป่ะ
อะไรหัวโค้งอะไร
ผมพวกนี้เหรอ โอ้พบฟองแล้วมึงจ่า
ฟองแบบให้
เนี่ยฟอง
ฟองแบบให้
ไม่รู้แฟบไม่แฟบเดี๋ยวเลย
ต้องเรียกท่าตึงๆนะอันนี้
ฮะ
ท่าตึงๆหน้าผม
ตึงเพื่อ ตึงไหม
หลังทีเลยไม่ยัดเยอะ
ปลาไปหมด
บ้าไปหมดบ้าจังบังอยู่กี่วัน
อืมว่าตึงอยู่ อืม ปลาว่าไม่อยู่แล้ว เอามึงจ่า
ขึ้นไปเลยหัวกุ้งเนี่ย
บอกพวกในดาว โอ้ฉุกเพื่อนดีแรงแต่มัน ไหนนะ เดี๋ยวเลย เอาเดี๋ยวเลย
อะไรอย่างตัวนั้นตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่ไอ้หนูเราทำที่ไปแล้วไม่ปลื้ม
ดักหลบไปเร็ว
ดักเราไปแล้ว เผื่อว่าเขาไม่ทุ่มที่เราได้มาเอาเรา
แต่น่าตัวนู้นมาก
อะ ไม่เหรอ
ตบเป็นเด่นนั่นดิ
มีนี่เหรอ อ๋อแถวนี้เหรอน่าจะไม่ทุ่มใช่ไหม เอาหัวกูอ่ะ ตรงไหนนะ
หัวกุ้งที่โกงโกงเว็บโกงเว็บ
มีเหรอ มีเหรอมีเหรอ กูเหรอ มีเหรอทุกคน อืมมีจริงเลยตา
เรียบร้อย
โอเคพอแล้วผมเห็นว่า เป็นไงบนน้ำมันจะ
เต็มบี้ดิ
จะเป็นลมแล้ว
เต็มฝักฝัก
พอก็เลยจะจะเปลี่ยนจะเป็นเป็นเสื้อให้
เนี่ยทุกคนเลยตัวนี้
ว้าวสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้วไอ้นี่เราเนี่ยไอ้นี่เราเนี่ยโรบเบิร์ดไอ้นี่เราเนี่ยมันก็มันคืออะไร
ตามตามบางอย่างมาตามบางอย่างมา
ว้าย บังย่าบังย่าฮัลโหลบังย่าไม่รู้ตัวอะไรไปไหนแล้วไม่รู้ ไปเอามั่งตัวนี้ อืมคุณมาก็อีกแล้วมีตังค์ไหมตัวนี้
ถูกหรอ ไม่รู้
ไปแล้วบ้านมาไหม